เราอย่ายิ้ม
ก็คือแบบเหมือนพี่จี้เขาตั้งใจมากจริงๆนะคะ ในตลอดเวลาที่ผ่านมาของการเป็นไอดอล
ใช่แบบ
ชีคือนักสู้
จริง คือแบบพูดแล้วจะร้องไห้แทนอ่ะ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหวฮึบ
ทำไมไม่ถามหลังเต้น
โอ้ย ก็ เอ็ม วี ก่อนแล้วเดี๋ยวถามเต้นต่อเลย ฮึบฮึบ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าอยู่มานานมากแล้วค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่า ได้แบบเหมือนมันเป็นเหมือนทุกคนมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบอยากไปให้ถึงนะคะก็รู้สึกว่าดีใจที่วันนี้ได้มีโอกาสทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะก็จะทำให้เต็มที่ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่จี้ต่อไปด้วยนะคะ
น่ารักมาก ต่อไป
ไปซึ้งๆใช่ไหม
อ่าต้องต้องส่งกันเอง
ไม่ก็สำหรับอลิก็ดีใจมากๆเลยนะคะ รู้สึกเหมือนแบบเพิ่งเข้ามาในวงเมื่อวานนะคะรู้สึกว่าแบบเหมือนยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่าก็ดีใจที่เหมือนกับเพื่อนๆทุกคน official นะคะเห็นว่าแบบ เหมาะแล้วก็พร้อมที่จะมาเป็น center และยิ่งคู่กับพี่จี้แล้วเนี่ย สุดยอดค่ะ
โอ้ยหนูขอเสียงให้พี่จี้กับพี่อลิอีกหน่อยอีกทีนะคะ เออขอเสียงดังๆเอาอีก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 เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกเออเออเออ
ตบมือตัวเองพอนะคะอย่าไปข้าง
เรามาถาม member ด้วยกันเองดีกว่าว่าดู เอ็ม วี แล้วเป็นไงบ้างไงไง
เออ
เออ เอ็นดูก่อนละกัน
เมื่อกี้ไม่ใช่คำตอบเหรอ
อันนี้ตอบแล้วเหรอ
มันจึ้งไม่คือจริงๆแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้เห็นมาก่อนแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยแต่พี่เห็นการันตีแล้วว่าจอสาระจึ้งจริงแล้วเมื่อกี้คือดูคือหนูตาอย่างเงี้ยว้าว member เราก็สวยเหมือนกัน candidate ก็สวยเหมือนกัน สถานที่ก็สวยและจึ้งและเพลงก็เพราะค่ะ
ใจเย็นนะเหมือนแดดสี่โมงนะ
แต่ว่า
มีคนหนึงเป็นลมด้วยว้าว
ในขอความรู้สึกของคนเป็นลมหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ตอนเป็นลมไม่รู้ตัว
อ๋อ
ที่นี่คือที่ไหนอย่างเงี้ย
อ่ะเหลืออีกหนึ่งท่านเหลืออีกหนึ่งท่าน
ต้องบอกว่าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยยังน้อยยังได้เก้าสิบเก้านะคะ ก็คือสวยมากค่ะ
โอ้ยใช่เรายังขอถามความรู้สึกของน้องของเรานะ
ส่งตัวแทนมาแล้วกันนะ
ตัวแทนหน่อยจ้า
ตัวแทนตัวแทน
ตัวแทนยัง
อ่ะจริงๆค่ะจริง
ก็สวยงามเพลินตาเพลินใจถูกไหมสวยไหมทุกคนสวยไหม อ่าก็เอาจริงๆนอกจากความสวยที่เห็นใน เอ็ม วี แล้วสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าจินเห็นจาก เอ็ม วี นี้ก็คือความเป็นทีม ความเป็นทีมของพวกเรารวมถึง Official ด้วยไม่อย่างนั้น เอ็ม วี ตัวนี้จะออกมาไม่ได้เลย ก็ทุกคนเก่งกันมากๆก็หลังจากนี้ฝากทุกคนช่วยกันฝากน้องด้วยนะคะ
ค่ะ
วัน
อ่า
อีกหลัง
ที่เท่าไหร่นะจำได้ปะ
วันที่เจ็ดนี้
เออ
อ่าต่อไปตู้เซฟตู้เซฟเป็นยังไง
อ่ะ โอเคมาทางนี้
ตู้เซฟตู้เซฟ
ก็ ดีใจที่พวกเรา Serenade ได้ร่วมงานกับ Peachyou เป็นครั้งแรกนะคะเพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกของพวกเราเนาะก็รู้สึกว่ามันยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเพลง เพราะว่ามันคือแบบความทรงจำมิตรภาพของพวกเราด้วยครั้งหนึ่งแบบ เออก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ภูมิภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้มาก
พูดดีพูดดี
ตั้งใจมากเลยค่ะทุกคนขอบคุณค่ะหวังว่าจะชอบนะคะ
อ่ะอีกสัก โอเค
เออ
อีกสักคนหนึ่งพี่กิฟต์ละกันพี่ใหญ่ของเราพี่ใหญ่ของเรา
ชอบไหม
คือ
ยายจิ๋วยายจิ๋วมาเริ่มรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก่อนอื่นก็คือดีใจมากๆทุกคนคือเป็น เอ็ม วี แรกโอ้ยเสียง
อยากแค่ไอ
คือเป็น เอ็ม วี แรก
อย่าอย่าอย่าบิวอย่าบิว
ห้ามโอ
คือ
ขอเพิ่มทิชชู่อีกรอบ
อย่างที่ทุกคนรู้นะคะแบบว่าเออหลาย ๆ คนรู้อะไรอย่างเงี้ยที่ตามมานกมาก่อนก็ใฝ่ฝันอยากมีแบบอะไรอย่างนี้มานานแล้ว แล้วแบบครั้งนี้พอได้ดูอะเหมือนความรู้สึกในวันนั้น มันก็แบบกลับมาในวันที่เราแบบไปออกกองด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในตัว member ภูมิใจในตัวทีมงาน ภูมิใจในตัวทุกคนเลย ทุกคนภูมิใจใน Peachyou ไหมคะ
ภูมิใจจ้า
ขอบคุณค่ะอย่าทำเยอะกว่านี้
โอเคถามความรู้สึกของทุกคนเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราว่าอย่างไร
เหลือสิ่งสุดท้ายแล้วสินะ
เวลา เวลาที่ลอยลอย
ลอยคอลอยคอ โอเค งั้นเรามาซาวเสียงกันดีกว่าค่ะ member พร้อมหรือยัง